ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือวินาทีที่ประชาชนในกรุงมาดริดร้องตะโกนด้วยความดีใจเลยค่ะ หลังจากที่ไฟกลับมาใช้งานได้บางส่วน ในช่วงเวลาเกือบจะ 4 ทุ่มของเมื่อวานนี้ หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีเปโตรซันเชสของสเปนก็ออกมาแถลงค่ะว่าตอนนี้สามารถฟื้นฟูระบบไฟฟ้าได้แล้วเกือบ 50% และภายในช่วงเช้าของวันอังคาร รัฐบาล กู้ระบบไฟฟ้าทั่วประเทศได้แล้วเกือบ 90% แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟดับยังไม่ได้มีการระบุแน่ชัดนะคะ
Se han perdido súbitamente del sistema.
รัฐบาลยืนยัน
Y que se han perdido en apenas provocado esta desaparición súbita del suministro.
ว่ายังไม่ได้ตัดปัจจัยไหนออก พร้อมกันนี้ซัน เชสก็ขอให้ประชาชนเลิกคาดเดาสาเหตุหลังจากมีข่าวลือในโลกโซเชียลค่ะว่าเกิดจากการก่อวินาศกรรม
Es algo que especialistas aún no han podido determinar.
แล้วก็การโจมตีทางไซเบอร์ โดยหน่วยงานที่ดูแลระบบโครงข่ายไฟฟ้าให้ข้อมูลค่ะว่าไฟฟ้าดับครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากมีการสูญเสียกำลังไฟฟ้ามากถึง 15 กิกะวัตต์ ภายในเวลาเพียงแค่ 5 วินาที ซึ่งเท่ากับ 60% ของความต้องการไฟฟ้าทั่วประเทศ ส่วนทางอันโตนิโอ คอสตา ประธานสภายุโรปยืนยันนะคะว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าไฟดับที่เกิดขึ้นเป็นผลจากการโจมตีทางไซเบอร์ หรือว่าการก่อวินาศกรรมใดๆ โดยในโลกโซเชียลค่ะ มีการแชร์ภาพของประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะ อย่างที่กรุงมาดริด มีภาพของผู้โดยสารนี่ที่ต้องลงจากขบวนรถ แล้วก็ต้องเดินเท้าในอุโมงค์รถไฟใต้ดินที่มืดสลัวหลังจากเกิดไฟดับ โดยที่สถานีรถไฟในเมืองบาเลนเซีย ผู้โดยสารที่ติดค้างเพราะว่าปัญหาไฟดับนะคะ ต้องหาพื้นที่พักค้างแรม โดยกาชาดสเปนเขาเอาเตียงผ้าใบมากางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารค่ะ ส่วนบรรยากาศบนท้องถนน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องออกมาอำนวยความสะดวกกันนะคะ มาคอยจัดระเบียบการจราจร เพราะว่าไฟดับก็แน่นอนทำให้ทั้งสัญญาณไฟสัญญาณจราจรต่างๆไม่ทำงาน ส่วนรถไฟต้องระงับการให้บริการทั่วประเทศค่ะ โดยมีรถไฟอย่างน้อย 11 ขบวนที่มีผู้โดยสารติดค้างและต้องการความช่วยเหลือ ส่วนที่กรุงลิสบอนของโปรตุเกส มีภาพของประชาชนที่ยังคงออกมาซื้อของใช้ที่จำเป็นตามศูนย์การค้า ถึงแม้ว่าจะไฟดับก็ตามนะคะ นายกรัฐมนตรีรูอิส มอนเตเนโกร ระบุว่าต้นเหตุที่ทำให้เกิดไฟฟ้าดับ น่าจะอยู่ในสเปน พร้อมกับยืนยันว่ายังไม่พบสัญญาณบ่งชี้ว่าการโจมตีทางไซเบอร์ คือสาเหตุของไฟฟ้าดับในขณะที่บริษัทไฟฟ้าแห่งชาติรายงานค่ะว่าสามารถกู้คืนไฟฟ้าให้กับลูกค้า 2,500,000 คนได้แล้ว รวมถึงได้ซ่อมแซมสถานีไฟฟ้าย่อย 85 แห่งจากทั้งหมด 89 แห่งค่ะ ด้านองค์กรควบคุมการจราจรทางอากาศของยุโรปนะคะหรือว่า Eurocontrol ระบุว่าปัญหาไฟฟ้าดับกระทบกับเที่ยวบินไปกลับจากกรุงมาดริดและนครบาร์เซโลนาของสเปน รวมทั้งหมดมากกว่า 45 เที่ยวบิน รวมถึงกรุงลิสบอนของโปรตุเกสที่มีเที่ยวบินได้รับผลกระทบเกือบ100เที่ยว และนอกจากที่สเปนกับโปรตุเกสแล้วค่ะ ยังมีรายงานด้วยนะคะว่าพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศส ก็ได้รับผลกระทบเป็นเวลาสั้นๆ ส่วนที่โมร็อกโกมีรายงานว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต และระบบเช็คอินสนามบินได้รับผลกระทบค่ะ